ค่ะเราจะไปกันที่คำถามทางโทรศัพท์นะคะวันนี้เป็นสายของคุณสุภาพบุรุษคุณนัทนะคะคุณนัทสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ อยากจะถามว่าเวลามีเพศสัมพันธ์บ่อยครั้งจะเกิดเสี่ยงต่อโรคมะเร็งไหมครับ
ถาม
มะเร็งมะเร็งตรงไหนไหมครับมะเร็งทั่วไปเหรอฮะ
มะเร็งปากมดลูกนะครับ
มะเร็งปากมะเร็งปากมดลูกมะเร็งปากมดลูกนั้นสาเหตุเสี่ยงนะคะคุณนัทนะคะก็คือหนึ่งฝ่ายหญิงมีเพศสัมพันธ์ไวก็คือก่อนสิบเจ็ดปี
อ๋อ อ๋อ
นะคะประเด็นที่สองก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยมีเพศสัมพันธ์หลายคน
โอ้
คนเดียวถี่ไม่เป็นไร
อ๋อ
แต่ถ้าหลายคนนะคะจะมีปัญหา
ทำไมมันเสี่ยงเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ค่ะก็คือเนื่องจากว่าปัจจุบันเชื่อว่ามะเร็งปากมดลูกนะคะเกิดจากไวรัสหูด
กับการที่มีคู่หลายคนคะ
คือร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด เนี่ยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็คือฝ่ายชายเอาไวรัสหูดมาให้ฝ่ายหญิงนะคะ
อ๋อ
ฉะนั้นถ้ามีรักเดียวใจเดียวบ่อยครั้งไม่เป็นไรคุณนัท
อืม
นะคะแต่ถ้าเกิดไม่เสี่ยงกับไวรัสตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่ามีรักเดียวแต่หลายใจ
ก็ไม่เสี่ยงกับไวรัสตัวนี้
อืมแล้วหลายทีอ่า
หลายครั้งนะคะอันนี้ก็จะมีปัญหาเสี่ยงต่อมะเร็งปากมดลูกได้นะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีสัมผัสมีเพศสัมพันธ์บ่อยครั้งแต่ถุงยางไม่เคยใส่นะครับจะเป็นไรไหมครับ
ค่ะถ้าถ้า
จะเกิดการตั้งครรภ์ง่ายไหมล่ะครับ
อ๋อค่ะถ้าไม่คุมกำเนิดนี่ก็ต้องท้องถ้าถ้า
โอกาสท้องมีสูงครับ
ใช่ถ้าฝ่ายหญิงฝ่ายชายแข็งแรงดีก็มีโอกาสท้องสูงนะคะ
นะครับ
ค่ะ
แนะนำให้ใช้ถุงยางอนามัยครับคุณนัทนะ
ครับ
ลองหัดดูนะครับลองฝึกดู
ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณนัท
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็มีการคิดค้นเรื่องวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะ
มีการสร้างวัคซีนขึ้นมาเพื่อให้ ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันต่อไวรัสชนิดนี้นะคะไวรัส HPV ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ความเสี่ยงสูงนะคะ ทำให้เมื่อมีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นแล้วเมื่อไวรัสเข้าสู่ร่างกายเนี่ยภูมิคุ้มกันนี้จะไปจับกับไวรัสทำให้ไวรัสเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปในเซลล์แล้วก่อโรคขึ้นได้ค่ะได้มีการทดสอบวัคซีนชนิดนี้ในประเทศไทยเนี่ยประมาณ สี่ห้า ปีมาแล้วนะคะโดยที่ทดสอบในสองกลุ่มก็คือกลุ่มผู้หญิงผู้ใหญ่อายุ สิบห้า ปีจนถึง สี่สิบห้า ปีกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งติดตามมาก็ค่อนข้างจะยาวนานนะคะในแง่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยเป็นอย่างไรสายพันธุ์ที่ตรงกับวัคซีนเนี่ยดีมากนะคะสูงประสิทธิภาพสูงมากนะคะขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้ศึกษาวิจัยในเด็กด้วยนะคะ โดยที่ศึกษาทั้ง ผู้หญิงและผู้ชายนะคะคือเด็กอายุตั้งแต่ เก้า ปีถึง สิบห้า ปีนะคะทั้งเพศหญิงและเพศชายเพื่อดูว่าการสร้างภูมิคุ้มกันนั้นเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับผู้ใหญ่พบว่าในเด็กวัยรุ่นเนี่ยค่ะภูมิคุ้มกันเนี่ยสูงกว่าผู้ใหญ่ถึงประมาณ สอง เท่าขึ้นไป ค่ะแล้วก็มีความปลอดภัยสูง